<coughs> พี่น้อง สวัสดีจ้า สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคน สู่หม่องสู่บ่อน สบายดีวันหยุดสุดสัปดาห์เด้อจ้าเด้อ ตอนสวยเติบแล้วพี่น้อง เวียกหลายๆ มื้อนี้ปิ่นๆ อยู่พี่น้อง หันมาทางด้านครัวของเราพี่น้อง ตาจ่อยก็ไปเอาข้าว ตาเขียวก็สีข้าวสนั่นอยู่ อยากตอกงัว อยากปล่อยงัวกับปานนี้ <coughs> ว่าแต่บ่หยุดพี่น้อง ไม่อึดเลย อยากขุดนานผักกับปานนี้ เริ่มเข้าสู่ฤดูการปลูกผักแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ลูกกับพ่อลูกป้า สิปิ้งเขียดตำหมากถั่วปีพี่น้อง ปิ้งเขียดนาตำหมากถั่วปีมันอยู่จวดๆ เฮ็ดกินถ่าเขา หาใช้ได้พี่น้อง จับมาเยียงอยู่นี่มันสิบ่สุกจักเทื่อ ตำหมากถั่วปีใส่หมากกอก ใส่ตำใส่ครก แล้วก็ใส่ส้มหมากกอก ปู๊ ว้าว ปลาแดกเฮาผัดเบิด เฮาผัดบ่มัก เฮาผัดมักใส่ปลาแดกปรุง เบิ่งดูพี่น้อง มันจวดๆ ส้มยาวเด้อพี่น้องเนาะ เอากันเต็มที่เลยจ้ะ ฝากเบิ่งคลิปแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากในอ้อมอกอ้อมใจแหน่เด้อจ้าพี่น้อง อย่าถิ่มอย่าปากันไปไสเด้อพี่น้องเด้อ อยู่นำกันไปนานๆ พี่น้อง ร่วมสุขร่วมทุกข์ไปด้วยกันจ้า เอิ้นว่า FC ของแท้นะพี่น้อง เอิ้นว่า FC บ่ถิ่มบ่ปากันนี่ เอิ้นว่าหยังวะ คู่เป็นคู่ตายกันเลยเนาะพี่น้อง FC 100 เลยพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณเด้อ ไผสิเบิ่งสิชมให้กับพี่น้องเอ้ย ให้อยู่ดีมีแฮง ให้พากันร่ำกันรวย เบิดสุผู้สุคน ไผเบิ่งคลิปให้เฮากะ ขอให้สุขสมหวังพี่น้อง เงินไหลนองทองไหลมา เงินดอลลาร์ไหลเข้าเด้อ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณหลายๆ พิเศษพิเศษกับไผที่เบิ่งโฆษณาบ่ข้ามโฆษณาให้ก็แฮงให้ร่ำให้รวยขึ้นกว่าเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ผู้ที่อุดหนุน ผู้ที่บ่ถิ่มบ่ปะเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ที่ยังเบิ่งยังชมคือเก่าหั้นแหละพี่น้อง จะได้กะ <coughs> ฮักแพง FC คือเก่าพี่น้อง พี่น้อง อันนี้คือหมากถั่วปีเด้อพี่น้องเด้อ นี่ หมักคนละแบบกับยิงแม่จ้ะ อันนั้นหมักส้มๆ ใส่แจ่วหมักปลาแดกปรุง แต่ยายหมักใส่ปลาแดกธรรมชาติ หมากถั่วปี มื้อวานนี้แบ่งให้หลานชาย หลานชายกล่องมา หมักตำหมากน้อยๆ มันนะพี่น้อง นี่ก็กินบ่เบิดดอก ตำหลายก็กินบ่เบิดพี่น้อง ถ่อมันได้ลอย ระวังถ่อมันน้ำแหลมแทงปากเด้อ อย่าไห้เด้อ อย่าไห้เด้อ มาพี่น้องมา บักกอก บักกอก ใส่ปลาแดกธรรมชาติพี่น้อง ยายเลียดบ่มักปลาแดกปรุง โอ้ย เค็มจ้ะ ตำโบราณ น้ำตาลก็บ่ได้ใส่ ผงจ้ะ ผักขะแยงพี่น้อง บ่ได้ไปเก็บ ซิม จางจักหน่อย นัวแล้วแหละ พอพี่น้อง พอ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟ ผักขะแยง ผักอีตู่ ถิ่มยังลงนะ ถิ่มยังลงนะ อยู่ซ้ายไผ อยู่ซ้ายเบิดแล้วปีนแล้วนะ เดี๋ยว เดี๋ยว อยู่ซ้ายเดียว
ปีนยัง
เนี่ยได้ละล่างเด้อ
เพราะ
อร่อยจุงเลย มาค่ะท่านผู้ชม
มาค่ะท่านผู้ชม
ฮะ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อ
สบายดีปะลุงนะ
กินสี่ถ้วย
สบายดีปะลุงกินข้าวเช้าน้องกันเด้อสะ
กินเขาสี่ กินเขาแรง ก็ใหญ่นะ
ไป สบายดีเด้อพี่น้อง
มาก็
แซ่บแซ่บบ่เฮาสินั่งกินอยู่ลุมพี่
ลูกเดือหอย
สวัสดีป่าลุงสวัสดี แม่ พระ สวัสดีเนาะ
ผม
ต้มโพดติแม่ ไหนๆอันนี้ข้าวเนี้ย นี่นี่มามานี่
ใช่ไหมยังสูงแบบ
มันปอก เนี่ย
มาแล้วมา
อะไร โตนั่นได้เดี๋ยวนี้ฮะ
บึ้งจะกล้อง เรียกมาเลย
อันเนี้ย เฮ้ยฮะกองแม่มาฮะ
โอ้ยหมูใหญ่แล้วก็ลูกเอ้ย
มาพี่
ก็ว่าเมื่อกี้น้ำไข่เลย เอาดิ
เอามาเพิ่มมา
บ่อิ่มบ่แซ่บ
มันแซ่บบ่
บ่
เอา
หมูเอ้ยบ่แม่นสิเด็กน้อยได้ลูก
แซ่บแล้วก็
อะไร
มาเพิ่มมาเพิ่มมาพี่
บ้าบ้าบ้าคืออะไร
บอกให้ไปน้ำเด้อจึงมาออก
ก็เป็นเสือนี่
อ่าเนี่ย
เป็นยังเรื่องหมดเลย
เอาห้ามอะไรอีกแล้วบ่
ออกเงินไม่เท่าไรได้หนึ่ง
บ่ไปไหนไปเบียก
ออกแค่หัวไม่เท่าไรแล้วจึงมาเลย
นับเข้ามาเนี่ยมากอง มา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 
เห็นบ่เห็นบ่
เอ๊ะ
อืม
อยากจีจ้ะ ซื้อผมค่ะคุณแม่ กอกท้องหมา กอกท้องหมาคุณแม่
คุณยังบ่สมครับ
ซื้อผมยังไง
ยำให้มันแรกเด้อ
มามามา อืม
อย่ามาอย่ามา
นะครับ
อ๋อ กบมันไปใช้ในตัวหนึ่งอะ
ใส่มันตายมันเกินไปได้
อืมกิน
อย่าเฮ็ดนะ
ลอยเห็ดนะลอย อะไรมุ ปื้มเรียนนั่นน่ากูทั้งเทิงที่เขาปื้มปื้ม
เออ
ย่านะยังวะ
พอเข่าแล้วบัดนี้ ไปเดียว
น้ำมาเพื่อ
จะตกบ่องอ่ะดิ
มาตกแล้วงับไปถัดไปนะ
คือนั่งคือหมูกับบ่ได้ตัวนี้คือตัวใหญ่แท้
เอากินฮ่า
กินแต่คามันบ่เดียว
นี่
กูก็บ่อยากเทิงแต่มักถั่วที่บัดนี้ ยื้อเอา เฮ้ สั่งมาเนี่ย
เนี่ยเราอยากแก้ว เนี่ยบาดเนี่ย
ยื้อเอา
ปิ้งอยู่ขึ้นมาข้างนี่
เออบ่ขึ้นนั่ง
คือนั่งมันก็ถอผ้าขาวเห็นไหม
เป็นรูปข้าง
อันนี้ เป็นหนึ่งกันหนูผ้าขาวไป
อย่าเฮ็ดนะเฮ็ดอื้อ
จีโพนบอกก็ได้ว่าไข่บอกไข่บ่ยัง
เก็บไข่งามนี้บ่ หมดขาวหมดละ
เดี๋ยวมันมีไข่
ยังวันมามันยังวะ
ยังไม่ได้เล่นนะ
มาจ้ะ
งานมาบังกล้องมาค่ะ
กินมากเลย
เอาคาม คือว่ากินอะไรกับไข่
ไม่ได้
อืม มันมาคน
แบบอยู่มา บ่อยากมันเนาะมันก็อยากแข็งว่ะ
บอก
เดี๋ยวมา
เขียด
กินมัน
โอเคกระดูกค้างมาขึ้น
อืม
เออคืออุ่น
<coughs>
บอก
มา
อยากอะ
บัวละข้างวันนี้
ฟองแล้ว
มา โอ้ยนั่งจะดีนะ
ผ่าน โอเค
อืม
เป็นยังไง
มันชักมาได้
นั่งจะดีนะกว่าเลย
<laughs>
เจ้าบ่ซื้อนายพักมาเลยเหรอ
ผีมันเอาแม่
ซื้อนายพักหอมป้อมนะ
อาหารบ่แม่บอกกูเอาแม่
หอมป้อมน้อยบอกจะเอาไว้ได้ไหม
โอเค มาประกาศอะไรก็มี กูผมบอกว่ามันทำ
ที่บ้านนะหันแล้ว นะหันแล้วพอเลย เอาหอมป้อม
มันมีนะหันมาบ่กูเห็นว่ากลัวมันปวดใจ ผมไม่บอกทีเออ
เป็นอยู่นะบ่อนว่าง
หืม
หรือว่า
อืม
หรือว่าปลูกอยู่หันหน้าเอาบ่เฮ้ย หันหน้าหันหน้ามันใกล้น้ำนะ
มันน่าไว้มันดี
หันหน้าหันนี้เคยปลูกไว้งามเลย
อิ่มแล้วพอเดี๋ยวนี้นะ
หันหน้าอยู่คอกหมูผัดเมื่อ น้ำนะ
อ้าวโทษตะวันโทษตะวันชื่น
อยู่ได้ปลูกได้หันที่นั่น
เออ
ใช่ อืม เดี๋ยวอมแม่เขานะ
แหล่งเนี่ย โทษแต่มือข้างงัวโทษห้าบอกโคแต่พวก
ไปก่อนเด้อพี่น้องเอออิ่มไป
บ๊ายบาย บายบ๊ายบายบ๊ายบาย
เดี๋ยวจะนั่ง
เฮ้ยเฮ้ยตกร่วมมือแล้วฮะเฮ้ย